พระอาจารย์ครับเออพอดี
อ่า
ผมเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกนะครับได้ได้ดู
อืม อืม
ธรรมเทศนาของท่าน
อ่าฮะ
ทางคลิปทางอะไร เอ่ออยากสอบถามเอ่ออยากถามพระอาจารย์นิดนึงครับ
อืม
ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย
อืม
เวลาบุคคลเราคนทั่วๆไป
อืม
มีอารมณ์โกรธรักโลภโกรธหลง
อ่าฮะ
การพูดจานินทาว่าร้าย การพูดจาไม่ดี
อ่า
การพูดจาให้คนอื่น
อ่าฮะ
ถือว่าเป็นบาปใหญ่ไหมครับ
ก็ก็เป็นเป็นอกุศลกรรม
แล้วเราจะ
ทางกายวาจา
แล้วเราจะจะจะหลุดพ้นตรงนั้นยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
ก็ทำศีลให้ดี และการที่ไม่ให้จิตเพลินไปกับอารมณ์ เพราะการที่เรากระทำออกมาทางกายกับวาจาได้นั้นเนี่ยเพราะว่าจิตมันผูกกับอารมณ์ โยมผูกโกรธใครเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ไปว่าเขาเดี๋ยวมันก็ไปทำร้ายเขา เพราะโยมไม่ละอารมณ์ในใจก่อนใช่ไหม แต่นั้นกายกับวาจามันจะออกมาไม่ได้หรอกถ้าใจมันไม่สั่ง พระศาสดาจึงบอกว่า เมื่อจิต มีอกุศลแล้วให้เธอรีบทิ้งให้ไวที่สุด ประดุจ คนที่มีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะ ต้องรีบดับฉันใดก็ฉันนั้นอกุศลเกิดขึ้นในจิตต้องรีบดับให้ไวที่สุด เธอต้องใช้ฉันทะ วายามะ ความพอใจความเพียรอุตสาหะความพยายามอุโสระหีความเพียรอย่างแรงกล้าอปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะเพื่อจะละอกุศลนั้นเสียโดยด่วน นี่เป็นอย่างนี้